Babyborn สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำคุณแม่เกี่ยวกับยาสีฟันออร์แกนิกสำหรับน้องนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่น้อง สาม เดือนขึ้นไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ก็จะเป็นของยี่ห้อ Gentle Short นะคะ ตัวนี้นะคะของน้อง สาม เดือนขึ้นไปเลยนะคะคุณแม่ น้อง สาม เดือนสามารถใช้ได้นะ แต่ต้องเป็นกลิ่นแอปเปิลเท่านั้นนะคะคุณแม่ขา ตัวนี้เป็นยาสีฟันออร์แกนิกใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะแม่จ๋า แล้วก็เป็น food grade ด้วยน้องสามารถกลืนได้นะคะ ปลอดภัยนะแม่นะ ตัวนี้ สาม เดือนจะไม่มีฟลูออไรด์นะคะ ไม่มีสารเคมีเนาะแม่เนาะ แต่จะมีแคลเซียมป้องกันฟันผุหรือว่าแบบน้องที่แบบเริ่มเริ่มคันเหงือกแล้ว เริ่มเขาเรียกอะไรอะแบบมีฟันขึ้นนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะแม่นะ แล้วก็จะมีของน้องหนึ่งปีขึ้นไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นยาสีฟันออร์แกนิกเช่นกันนะแม่นะ ตัวนี้กลืนได้ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเนื้อเจลใสๆเลยจ้ะแม่จ๋า ตัวนี้เอ่อ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีแคลเซียมป้องกันฟันผุเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะมีแคลเซียมป้องกันฟันผุเช่นกัน ของเด็กหนึ่งปีนะจ๊ะ จะมีรสสตรอเบอรี่นะแม่นะ แล้วก็รสเอ่อตัวนี้จะเป็นรสองุ่นนะคะ องุ่นและเบอร์รี่นะคะ สำหรับน้องแปรงฟันยาก ชอบกลิ่นผลไม้ ชอบทานผลไม้ อ่ะ สองตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ เหมาะสำหรับเด็กหนึ่งปีขึ้นไป สำหรับวันนี้ขอจบการไลฟ์เพียงเท่า เอ้ย การแนะนำเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ